สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ผ่านไป 1 ปีแล้วนะครับ ในวันที่ 29 มกราคม ปี 2022 ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่น้องแอ้มทำซิงเกิลกับค่ายภูไทเรคคอร์ดของอาจารย์จินนี่ภูไท ซึ่งตอนนี้ผ่านไป 11 เดือน และยอดวิวไม่ธรรมดานะครับ กับการเริ่มต้นที่นี่ ด้วยยอดวิวอยู่ที่ 300,000 วิว และขยับไปเรื่อยๆ และวันนี้ครบรอบ 1 ปีที่น้องแอ้มเคยอยู่บ้านภูไทเรคคอร์ด บ้านหลังนี้คือบ้านที่อบอุ่นมากทีเดียว ซึ่งหนุ่มแน็กวรุตได้แชร์โพสต์ล่าสุด โดยแน็กวรุตได้โพสต์ว่า รู้สึก 14 อีกครั้ง เขินใส่ชุดแทละ แฮชแท็กถ่าย MV แฮชแท็กน้องแอ้ม แฮชแท็กภูไทเรคคอร์ด และลงรูปไว้ 2 รูป ซึ่งในนั้นก็จะมีน้องแอ้มอยู่ด้วยนะครับ และเมื่อล่าสุดน้องแอ้มได้ไปร่วมงานบวชหนุ่มแน็กวรุต และนี่แหละครับคือบ้านหลังแรกที่น้องแอ้มอยู่ด้วยจนเติบโต สู่บ้านหลังต่อไปคือบ้านแกรมมี่ แม้วันเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ความทรงจำอันดีงามที่ทำให้ตนเองเจริญเติบโต อยู่บนเส้นทางที่ตนเองรัก มันจะผ่านอ้อมกอดอันอบอุ่นจากคนรอบข้างเสมอ แม้จะผ่านไปนานกี่ปี ความทรงจำดีๆยังคงทำให้เรามีรอยยิ้มเสมอนะครับ สู้ๆชลธิชา หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย สวัสดีครับ